สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันนั่งรถเมล์นะครับมาลงที่บริเวณแถวแถวลาดพร้าวซอยสี่แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นยูเนี่ยนมอลล์แล้วก็ลาดพร้าวซอยหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานลอยเพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งอันนี้รถเมล์เนี่ยนะถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับก็จะไปตรงบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นสะพานลอยตรงนี้ข้ามไป ไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะไปเดิน หาของกินนิดหน่อยเห็นไหมนี่เขาดอกถ้าตรงไปก็คือเลี้ยวซ้ายไปสะพานควายแต่ถ้าออกไปด้านนอกนะครับแล้วก็เลี้ยวทางขวานี่ก็จะเป็นไปรัชโยธินนะฮะ ฝั่งด้านนี้ นู่น สายแปดสายแปดตรงนั้นจะมาจากลาดพร้าวนะครับเดอะมอลล์บางกะปิอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ บนสะพานลอยนะครับ ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้ ในด้านข้าง เดินไปตรงนี้จะเป็นลาดพร้าวซอยสี่นะครับแล้วก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะนี่ เดี๋ยวพาเดินเล่นแถวนี้ ตอนค่ำเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นน่ะหน้ายูเนี่ยนมอลล์แล้วก็เดินเข้าไปในซอยลาดพร้าวซอยหนึ่งนะครับ ให้ดู บรรยากาศกำลังดีตอนนี้ประมาณ กี่โมงแล้วนะ ตอนนี้หกโมงตรงนะครับ สิบแปดนาฬิกานะทุกคน ประมาณนี้แหละมาดูด้านนี้มาดูด้านนี้ มาดูฝั่งทาง ทางไปลาดพร้าว โอ้ รถติดมาก ลงมาจากสะพานลอยนะครับเดินมาทางนี้ นี่ก็จะเป็นแบบ ร้านขายของทั่วๆไป ให้ดูบรรยากาศฝั่งตรงข้าม ที่เราเดินมานะเมื่อกี้ เราลงรถเมล์ตรงนี้ แล้วแล้วตรงนี้ก็คือเป็นแบบร้านอาหารเป็นบาร์เป็นอะไรเงี้ยนะตอนกลางคืนนะ สามารถแบบมานั่งชิลได้นะครับ เนี่ย ร้านอาหารต่างๆเขาก็จะเปิดแบบช่วงค่ำนะเพราะเป็นแบบเป็น feel เป็นบาร์ เนี่ยจะมีแบบเปิดบาร์อะไรต่างๆ ตรงนู้นก็จะเป็น นี่ UNION MALL เดี๋ยวพาไปเดินวนตลาดยูเนี่ยนมอลล์สักหน่อยหนึ่งก่อนปะอ๋อเดี๋ยวค่อยออกมาปะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ออกมาอยู่ดี เดี๋ยวค่อยไปเดินเล่น เดี๋ยวเราวนเข้าไปที่ ลาดพร้าวซอยหนึ่งก่อนนะครับ จะพาทุกคนไปเดินเล่น นี่ร้านอาหาร ร้านกล้วยทอด เดินต่อ ยูเนี่ยนมอลล์อยู่ฝั่งโน้น ถ้าใครจะมายูเนี่ยนมอลล์ก็มาด้วย Mrt ได้นะครับ Mrt phahonyothin ออกประตูน่าจะประตูห้าปะ เรื่องประตูนี้ประตูเยอะแล้วก็จำประตูไม่ได้มากเท่าไหร่ นี่เลย นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในลาดพร้าว ซอยหนึ่งตอนหกโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ร้านค้ามีอะไรน่าสนใจส่วนมากตรงนี้จะเป็นร้านตัดผมที่เราเดินผ่านอยู่ตรงนี้นะฮะ ร้านตัดผมหมดเลย อ๋อเนี่ยเข้ามาปุ๊บมีแบบว่าไก่ย่างมหานครมีร้านขายยาอะไรเยอะแยะเลย ไป เดิน ชม ส่วนมากกลางวันเขาก็แบบเปิดร้านเยอะนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นร้านกลางวันปักใต้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจังหวัดสงขลา ร้านอาหารเจก็เยอะนะทุกคนแบบถ้าเราอยากกินอาหารเจเนี่ยมาด้านในได้นี่ ร้านอาหารเจ ร้านขนม อันนั้นเป็นร้านขนมหวาน นี่ กุ้งอบวุ้นเส้นโอ้เยอะแยะเลยผัดไทยกุ้งสด เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วก็ไปนั่งกินด้านหลังได้ ส้มตำ เดี๋ยวลาดพร้าว ซอยหนึ่ง อันนี้เป็น ศาลเจ้านะครับ ด้านใน ร้านผลไม้ อ๋อร้านอาหารมันน่าจะอยู่โซนนั้นเยอะ ไปดูตรงนี้นี่ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี ข้าวเหนียวมะม่วง มีร้านแบบ ผลไม้ ร้านน้ำ ผลไม้ของหวาน ทางนี้ หมาล่า อุ้ยร้านนี้ยังอยู่เลยอะร้านแบบทำฟันอะเราเคยมาขุดหินปูนเมื่อนานมากน่าจะเป็นสิบปีแล้วอะเขายังอยู่อยู่เลย ร้านเมี่ยงปลาเผา นี่ตัวละชุดละหนึ่งร้อยบาท อ๋อชุดละร้อย ลาดพร้าวซอยหนึ่ง อันนี้แบบ ร้านค้าเยอะคือร้านค้าหลายๆร้านก็ยังอยู่นะเพราะว่าซันเคยอยู่เมื่อแบบสิบกว่าปีที่แล้วอะอยู่แถวเนี้ยอยู่ในซอยนี่แหละ เคยมาแบบว่าพักอยู่ในซอยสิบกว่าปีละ ร้านผักผลไม้นี่ละมุดโลละสามสิบห้า อุ้ยมะม่วงนี่มันมีมะม่วงน้อยอย่างนี้ด้วยมะม่วงเล็กอย่างเงี้ยแล้วก็ตะลิงปีเออไม่ใช่ตะลิงปิงมะม่วงหามะนาวโหมะขามอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ของทอดเนี่ยเป็นอาหารเจ ช่วงนี้คือแบบ เป็นเทศกาลกินเจเนาะที่เรามา ไอศครีมเอ้ยกินไอไอติมดีกว่า เขามีนั่งกินไหม นี่ได้มาแล้วไอติมอุ้ยแบบไอติม สามตักนะครับนี่ยี่สิบบาทใหญ่อยู่นะ ตอนค่ำ มาเดินดูมีกล้วยอู้อันนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้ากล้วยหอม เออมีแบบน้ำปั่นด้วย แล้วก็จะแบบเดินไปเรื่อยๆ เดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ช่วงนี้หกโมงเย็น มาดูซิว่าเขาจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง อุ้ยอันนี้เป็นแบบหมึกย่างหมึกย่างแซ่บสะใจ อุ้ยส้มตำส้มตำอย่างเงี้ยน่ากินมากเลยนะอาหารอีสาน ห้าสิบบาท โรตี มีโรตีด้วย โรตีมีหมูไก่เนื้อหมูอะไรย่างเงี้ย หมูเนื้อไก่ย่าง ด้านนู้นมีอะไรอีกอะ เดี๋ยวกินไอติมไปด้วยนะ อืม โอ้ยไอติมเขาเข้มข้นมากเลย อร่อยมากเลยอะ มะพร้าวแบบ หอมมาก หมดแล้วทางนี้ ไปดูทางนี้ อืม อืม ร้านเนื้อย่าง อาหารของกิน ต้มไก่ผัดหมี่อะไรเงี้ยเนาะ มันมีร้านข้าวด้วยทุกคน ร้านข้าว สิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่ เนี่ยด้านเนี้ย อาหารอีสานเยอะมาก เหมือนแบบเป็นไก่หมู เนื้ออะไรเงี้ย เนี่ยอันนี้ก็อาหารอีสานแบบ เยอะแยะเลยอ่ะ เดี๋ยวพาเดินดูก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าวซอยหนึ่ง ยาวๆไปนี่มีแบบ นี้ด้วย ไส้กรอกไส้อั่ว ขนมปัง น้ำเต้าหู้สนไผ่ โอ้โหนี่คุณลุงคุณป้ายังอยู่เลยน้ำเต้าหู้ มากิน วันนี้เป็นซูชิ อุ้ยเครปเออเดี๋ยวมากินเครป <laughs> เดี๋ยวมากินเครปกันต่อ กินเครปกันต่อเนื่อง ด้านนี้เป็นขนมจีนนะครับ นี่เขามีขนมจีนอย่างนี้ด้วยขนมจีนแบบบุฟเฟ่ต์ ด้านนี้คือสวนไผ่เนาะ โอ้แต่ว่าเงียบเหงาเนาะ เมื่อก่อนโหเมื่อก่อนแบบเยอะมาก น้องแมว แมว <laughs> ทำไมแมว <laughs> ทำไมแมวมองหน้าทำไมแมวมองหน้าอย่างนั้นนะแมว เอ๊ ไอติม ที่ลาดพร้าวซอยหนึ่งนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราแบบ กิน ขนม อันนี้บรรยากาศ อุ้ยด้านนู้นมีกุ้งเต้นด้วย อาหารไทยแท้ <laughs> เตาโคโยตี้ กุ้งโคโยตี้นะ <laughs> นี่ด้านนี้มีแบบ อ๋อ สุกี้นะครับ เขาก็จะมีแบบของกินเยอะแยะเลย แล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไร สุกี้ อันนี้เป็นอาหารเวียดนาม อันนี้เป็นเฝอ เฝอ มาเด้อกินเฝอ นี่เฝอเป็นของคน เหมือนแบบน่าจะเฝอเป็นของ คนลาวเนาะที่เราดูในเน็ตตอนนั้น นี่ต้มเลือดหมูอาหารอีสานส่วนมากจะเป็นอาหารอีสานเนี่ยนี่ ด้านหลังเป็นแบบหมูกระทะหมดละอู้แต่ก่อนแบบร้านตรงนี้เยอะมากคือแบบมันจะมีร้านค้ายาวนี่ทุกทุกที่เป็นร้านอาหารหมดเลยแต่ก่อนเนี่ยตอนที่เรามาอยู่อ่ะ แล้วคนก็จะมากินเยอะมาก แต่มันมันก็ผ่านมาเป็นแบบสิบกว่าปีแล้วเนาะ แล้วก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วไงตอนนี้ เนี่ยเขามากินเฝอตรงนี้เฝอนี่เป็นของคนคนลาว มาขายเขาบอกอร่อยอยู่ เดี๋ยวเดินออกไปดูด้านนอกโอ้ยไอติมก็ไม่ได้กินนะทุกคนนี่ <laughs> มัวแต่แบบมัวแต่พูด ไปดูแมวกัน นี่คือแบบว่าบรรยากาศในซอยเนาะคือเขาก็จะอาจจะไม่ได้แบบมีอะไรเยอะมากนะมันก็จะเป็นซอยที่พักอาศัยแล้วก็เป็นซอยของกิน มีหมูทอดด้วยนะ หมูทอดข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเดินไปทางนี้ อันนี้เป็นของทอด เดี๋ยวเดินไปทางนี้เนาะต่อ เนี่ยร้าน ร้านแบบอาหารอันตามสั่ง นี่อันนี้เป็นแบบว่ามี หมากข้าวโพดต้มอุ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ว้ายนี่มีแบบส่วนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยก๋วยเตี๋ยวลุงในนะฮะ เห็นไหม ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น อ๋อสามารถเข้าไปกินด้านในได้เนี่ยมีที่นั่งกินด้านในอันนี้อาหารอีสาน อุ้ยมีแบบเยอะแยะเลย มีปลาด้วย ร้านไข่ไก่ คือออกกำลังกายนี่น่าจะซื้อไข่ไก่เป็นแผงอย่างนี้ไปดีเนาะ ซื้อไปต้มกินทุกวันนะ <laughs> อันนี้ค่ะอ๋อน้ำเต้าหู้ ร้านน้ำเต้าหู้นะฮะ หมดแล้วด้านในก็ ก็จะเป็นแบบที่พักอาศัยแล้วส่วนใหญ่อะไม่ค่อยมีร้านอาหารอะไรแล้วนะ เนี่ย ตรงนู้นก็จะเป็นแบบร้านขายผลไม้ ร้านตัดผมอะไรเงี้ยนะ จะมีแบบประมาณนี้แหละ ร้านน้ำเต้าหู้ธรรมดาสิบบาท ถุงละถุงละสิบบาท เดี๋ยวเดินออกไปด้านนอกก่อน ลาดพร้าวซอยหนึ่งใครเคยอยู่ตรงนี้ก็คือรำลึกความหลังอะเนาะ <laughs> รำลึกความหลังว่าแบบ เคยอยู่ซึ่งเราก็เคยอยู่สิบกว่าปีแล้วที่เคยมาอยู่ เนี่ยน่ากินมากร้านเนี้ย เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกันดีกว่า ไปดูอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้เราดูฝั่งนี้ไปแล้วใช่ปะเดี๋ยวเราดูฝั่งตรงข้าม มันมีแบบ อยากกินกุ้งโคโยตี้อยู่นะแต่ว่าก็เนาะ <laughs> ไม่ได้กินมานานมากแล้วนะแต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยกล้ากินแล้ววะ กุ้งโคโยตี้เนี่ย เว้ยเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวรอสักแป๊บ โอเคข้ามมาอยู่อีกฝั่งนะ นี่เห็นไหม ร้านค้า โอ้ ลาดพร้าวซอยหนึ่ง เป็นแบบอาหารมันก็จะเป็นอาหารทั่วๆไปแหละทุกคน เว้ยหรือว่าเราจะไปกินอันนี้ดีก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมทางตรงนู้นอะ เครปเดี๋ยวเอาไว้มาอีกทีแล้วกัน <laughs> คนรอเยอะคนรอสองสามคิวอะ ร้านอาหารส่วนมากจะเป็นอาหารอีสานนะ อยู่แถวเนี้ย เนี่ยมาเลือกเลือกสินค้าเลือกของกินได้เลย มีไส้กรอก ไส้กรอกทุกคนไส้กรอก มีโจ๊กด้วย นี่โคโยตี้ อุ้ยเราคือเราเดินไปเราก็ต้องวนดูรถด้วยไงเพราะว่าคนต้องเดินบนถนนกับรถไงเพราะว่ามันไม่มีทางเดินไง เข้า <laughs> ใจไหม มันไม่มีทางเดินเพราะว่า มันมีแค่ถนนกับ พอถัดจากถนนก็คือเป็นร้านขายของเลยไง ข้าวนึ่งอบไอน้ำ เนี่ยข้างหน้าที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นคือ UNION MALL นะครับ ถ้าใครมาเที่ยว UNION MALL แล้วบอกอุ้ยดึกแล้วอ่ะยังไม่ได้กลับบ้านเลยก็ลงมาเดินได้หกโมงก็ลงมาเริ่มมาเดินได้แล้วนะครับ นี่มีขนมด้วยขนมแบบ มะพร้าวฉบับโบราณ ขนมชิ้นละสิบห้าบาทไส้มะพร้าว โอ้ เนี่ยเดี๋ยวเราออกไปทางนี้ อันนี้ก็จะมีแบบร้านค้าของกินต่างๆเราออกไปซอยนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทะลุกับ ถนนใหญ่นะครับ ไปทะลุถนนใหญ่แล้วก็เลี้ยวขวา ก็จะเป็นแบบร้านก๋วยเตี๋ยวมี ร้านของกินอะไรเงี้ยแล้วก็เดินไปยูเนี่ยนมอลล์เดี๋ยวไปเดินเล่นตลาดยูเนี่ยนมอลล์สักหน่อยหนึ่งก่อนกลับบ้านนะฮะ นี่แหละ ลาดพร้าวซอยลาดพร้าวลาดพร้าวซอยหนึ่ง ถนนลาดพร้าว เหมือนที่เขาบอกอยู่เขตไหนอยู่เขตลาดพร้าว <laughs> เป็นคนอำเภอเมืองลาดพร้าว อำเภอเมือง อำเภอลาดพร้าวจังหวัดกรุงเทพ โอ้ แบบเขามีร้านค้าอะไรอยู่นะอันนี้ก็เป็นร้านกาแฟ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ ร้านกาแฟ ที่เป็น ส่วนตัวนิดหน่อย ทำไมตรงนี้ก็ดู มืดดี ไปตรงนี้ดูมืดดี เอาเรียวๆเลย ถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆอุ้ยด้านหน้าเหมือนเขาจะมีแบบร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอยู่ได้นะ ขอเดินดูก่อน ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านบะหมี่ลาดพร้าว อ๋อ นี่ไงลาดพร้าว ลาดพร้าวหนึ่งทับหนึ่ง อ๋อทุกคนเนี่ยถ้าเราเดินไปตรงนู้นก็จะมีของกินอีกนะเดี๋ยวเราลองเดินดู อ๋อแต่ก็เป็นแบบร้านของกินทั่วไปแหละทุกคนไม่มีอะไร ก็ลาดพร้าวหนึ่งทับหนึ่งนะฮะ ตึกสูงเยอะแยะเลย คอนโดคอนโด นี่ รถเมล์ เคหะคลองจันทร์สายสี่สิบสี่นะครับสายสี่สี่สายแปด ผ่านบ่อย ลาดพร้าวหนึ่งทับหนึ่งอยู่ตรงนี้ ที่ ร้าน อันนี้คือเป็น ถนนลาดพร้าวนี่เมื่อสักครู่ตอนมาเรามาฝั่งนู้นใช่ป่ะลงเซเว่นตรงหน้าเซเว่นตรงนู้นแล้วก็ข้ามสะพานมาแล้วก็เดินอ้อม นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมี ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นี่ ฝั่งด้านนี้ก็มี ข้าวมันไก่ อ๋อตรงนู้นเป็นโรงแรมแมว อันนู้นอะไรไม่รู้นะ แบบ ร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆ ตีหนึ่งตีนี่ไงมีรถเมล์ผ่าน เดี๋ยวให้ดูว่าเขามีรถเมล์อะไรบ้างนี่ที่ UNION MOLL นะครับก็จะมีสายแปดสายสองเจ็ดนะครับ สายแปดสายสองเจ็ดสายสี่สิบสี่เก้าสิบสองสายเก้าสิบหกสายหนึ่งสองสองแล้วก็สายหนึ่งสี่ห้าสายหนึ่งแปดสองสายรถห้าศูนย์สองสายห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นสายสองแปดวะที่กำลังเข้าอ่ะ สายสอง สายสองแปดนะครับ เขาจะไปที่ จันเกษมจตุจักรนะครับสายสองแปดไปแล้ว รถเมล์ พาทุกคนแบบมาสัมผัสชีวิตคนกรุง คนกรุงก็จะ feel นี้เลยทุกคนเช้าก็ขึ้นรถไปทำงานเย็นเย็นก็นั่งรถเมล์ มาทำงานแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะได้อีก feel หนึ่งนะ อ๋อนี่เป็นแบบร้านนมร้านน้ำนี่เมื่อสักครู่ตอนเริ่มต้นเรามาจากทางนี้แล้วเราขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงนี้แล้วก็เดินตรงไปใช่ไหมคราวนี้เราเดินรอบแล้วเดี๋ยวซันจะเดินไปที่ ซันจะเดินไปที่ยูเนี่ยนมอลล์ ไปเดินดูตลาดยูเนี่ยนมอลล์สักหน่อยหนึ่งว่าแบบเขามีอะไรบ้างนะฮะ ร้านค้า ร้านรองเท้า เป็นแบบร้านแบบเก่าแก่ คือหลายร้านที่เนี่ยเป็นร้านที่เก่ามากเลยนะเพราะว่าบางร้านน่ะซันเคยกินเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะเขาก็ยังขายของกันอยู่นะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดิมที่ขายหรือเปล่าแต่ว่าลักษณะร้านอะไรต่างๆเนี่ยบางคนก็เป็นคนเดิมอย่างคุณลุงคุณป้าน้ำเต้าหู้ตรงนั้นอ่ะคือซื้อกินตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วปัจจุบันคือคุณลุงคุณป้าก็ขายอยู่แต่ว่าอาจจะมีลูกมาช่วยเฮ้ยน้องแมว ตัวใหญ่ นี่เดี๋ยวเราเดินไปตรงไปนี้ ใครนั่ง ใครนั่งรถเมล์มาก็สามารถที่จะ มาได้เลยเนาะ นั่งรถเมล์ สายแปด ยูเนี่ยนมอลล์เนี่ยเมื่อสักครู่เรามาถึงปุ๊บเราเลี้ยวไปตรงนี้เลยแล้วก็เดินเลี้ยวเข้าไปข้างในแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปตรงยูเนี่ยนมอลล์ เพื่อที่จะพาทุกคนไปเดินดู ตลาดนัดยูเนี่ยนมอลล์ นี่ไง Mrt phahonyothin Mrt phahonyothin ประตูห้าออกมาจากประตูห้าเสร็จปุ๊บนี่ใครจะขึ้นยูเนี่ยนมอลล์ก็ไปตรงนี้ได้เลยนี่ เห็นไหม แต่ถ้าใครไม่ไปก็มาเดินนี้ ตลาดมีขายแว่น นี่ตรงนี้ ลาดพร้าว ซอยหนึ่ง เดี๋ยว ให้เดินออกไปด้านนอกเนี่ยเขาจะมีแบบ ทีนี้เดี๋ยวเรามากินเครป ให้ดูบรรยากาศนะ โอ้เห็นนะ นี่ไง ร้านค้า ก็จะมีแบบ พวกเครื่องประดับนะเสื้อผ้า ต่างๆนานา ตัวละร้อยร้อยห้าสิบ มีแบบ อะไรต่างๆนานาเยอะแยะ <laughs> ต่างๆนานาคือแบบว่า มันใหญ่ไม่หมดอะไรเงี้ยนะ เห็นนะ กระเป๋าก็มี เสื้อผ้าตัวละร้อยห้าสิบนี่ไง อันนี้คือทางเข้ายูเนี่ยนมอลล์นะครับ เข้าไปตรงนี้ได้ แล้วก็นี่เป็นแบบเสื้อฮาวาย นะฮะ เสื้อฮาวายตัวสองร้อยนะครับ ผู้ชายแบบ แบบสบายๆไปเอ่อทะลงทะเลเอ้ยเดี๋ยวเราต้องซื้อบ้างนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทะเล เนี่ยเดี๋ยวเราจะมี plan ไปทะเลอยู่ ไปนอนเล่นๆไปชิลๆไปหาของกิน สักสามวันสองคืนเนาะ แต่ว่ายังไม่ได้จองยังไม่ได้อะไรนะ plan ไว้ว่าอยากจะไปเฉยนี้เป็นร้านของเล่นเป็นแบบของเก่าของโบราณเนาะ เนี่ย นะ อันนี้แบบ อุ้ยด้านนู้นก็น่ากินนะเป็นแบบสาหร่าย มันเป็นแบบร้านของเก่า ของโบราณอุ้ย อยากได้ขนมมันนั้นเดี๋ยวเดินมาอีกแล้ว มีมีเสื้อผ้า นี่ด้านนี้เห็นนะ อันนี้คือตลาดยูเนี่ยนมอลล์นะครับตลาดนัดยูเนี่ยนมอลล์เขาจะมีช่วงเย็นประมาณหกโมงเย็นก็ตั้งร้านกันแล้วนะครับสามารถมาได้เลยเนาะ ก็จะอยู่ถึงห้างปิดเลยดึกๆเลย มีร้านถุงเท้ามีอะไรเงี้ยนะ กระเป๋าหมวกรองเท้าหรือว่าใครจะมาไหว้นี่พระพิฆเนศตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่พระพิฆเนศ สาธุ นี่มีแบบตลาดนัด feel ตลาดนัดแบกระดิน ตลาดนัดแบกระดิน รองเท้าร้อยห้าสิบ มีน้ำหอมด้วยนะฮะ น้ำหอม มีเสื้อผ้า มีเสื้อตัวละร้อยห้าสิบบาทนะครับเสื้อเชิ้ต หรือว่า ก็จะเป็นแบบของน่ารักน่ารักนะแล้วแต่ว่าใครอยากได้อะไรนี่มาเดินเอา มีทุกวันนะตลาดมีทุกวัน มาเดินเล่นได้แล้วก็ข้างนอกอ่ะจะมีอันนี้ด้วยนะข้างนอกมีเป็นตลาดของกินเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดิน ย้อนกลับไปที่ประตูรถไฟฟ้า ตอนนี้ก็ ยังไม่ดึกมากนะ นี่นะ ตลาด UNION MALL แต่ก็คือมาพหลโยธินก็คือได้หมดเลยเนี่ยเดินยูเนี่ยนมอลล์เดินเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับแล้วก็มาเดินนี่ตลาดยูเนี่ยนมอลล์ไปเดินลาดพร้าวซอยหนึ่งอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย นี่ของกินเขาอยู่โซนนี้ สามารถมาเดินมาเดินหาของกินตรงนี้ได้ มีขนมปัง มีแบบ ร้านน้ำร้านยำ มีแบบ ข้าวไก่ย่าง มีไก่ย่างหมูย่างอะไรอย่างนี้นะครับ เดินต่อ นี่อันนี้คือแบบอยู่ หน้ายูเนี่ยนมอลล์นะ ร้าน ลูกชิ้นร้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หมูเห็ดเป็ดไก่ นี่คือ feel แบบว่าพามาเดินเล่นเลย มาเดินดูบรรยากาศน่าจะหมดแล้วล่ะทุกคน แล้วก็เดินยาวไปตรงนี้ถ้าเรา เดินตรงไปมันก็จะเป็นรถไฟฟ้าประตูรถไฟฟ้าประประตูสี่นะครับ ถ้าจะมายูเนี่ยนมอลล์มาประตูห้าถ้าจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวออกประตูสี่แล้วก็เดินสกายวอล์กไปมีส้มตำ โอ้ อันนี้เป็นแบบ เป็นผับนะครับ เป็นผับดึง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 นะ นะโอ้ใหญ่มาก แต่ก่อนนะจะเป็นอันนี้ แต่ก่อนจะเป็นแบบ ร้านของกินเป็นร้านอาหารนะที่แบบตั้งเป็นร้านเป็นร้านเป็นร้านตอนเย็นแล้วก็จะมานั่งกินข้าวมานั่งแบบ คุยเล่นๆฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนู้นก็เป็นบาร์เป็นอะไรเงี้ยนะ มานั่งชิลได้ ใครแบบเคยทัน ร้านลาดมะพร้าวไหม ลาดมะพร้าวจะอยู่ทางฝั่งนู้นอุ้ยเรามาบ่อยมากสมัยแบบ ทำงานออฟฟิศเอ่อใหม่ๆอ่ะเป็นเด็กทำงานใหม่ๆเมื่อแบบสิบกว่าปี <laughs> สิบกว่าปีก่อน ร้านลาดมะพร้าวมากันบ่อยมากแล้วคือบ้านอยู่แถวนี้ไงไม่มีอะไรทำก็ไปลาดมะพร้าวนู่นแซ่บซูดร้านอาหารจะอยู่ด้านใน แต่ก่อนนะตรงนี้ก็คือเป็นร้านอาหารด้วยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ร้านอาหารก็เข้าไปอยู่ด้านในนู่นนะฮะ เดินเข้าไปแบบหาของกินคนเยอะมากด้านในอะเต็มเลย เนี่ย โซนนึงก็มี ประมาณนี้แหละทุกคนนี่ เดี๋ยวเราก็จะ เดิน เดินแบบ ย้อนกลับไปรถไฟฟ้านี่ รถไฟฟ้าประตูสี่ Mrt phahonyothin เดี๋ยวพาพามาเดินดู เนี่ยร้านค้า ร้านอะไรต่างๆนานาแบบเยอะแยะมากมายเลยนะฝั่งด้านนู้นเห็นปะ เนี่ยร้านลาดมะพร้าวมันจะอยู่ตรงนู้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาน่าจะปิดไปแล้วล่ะ <laughs> เพราะมันหนาหลายปีแล้วเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ไปเดินดูเลยเห็นปะ หมดแล้วอันนี้คือถ้าตรงไปฝั่งด้านนู้นจะเป็นไปสะพานควายนะครับสะพานควายจตุจักรอ่า เป็นแบบไปสนามเป้าอนุสาวรีย์เดี๋ยวตรงไปนู้นเลยนะฮะ ถนนลาดพร้าวที่เราเดินมานะเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปทางนี้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ถ้าฝั่งด้านหลังที่เราไม่ได้เดินไปตรงนั้นจะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะแต่ว่าไม่ไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ ค่ำละ เดี๋ยวกลับบ้านไปหาของกิน จะกลับบ้านไป ซื้อ สอตอ อันนี้คือทางลง ลงทางลง Mrt สถานีพหลโยธินนะฮะแต่ว่าถ้าใครแบบมาพหลโยธินประตูสี่ตรงนี้จะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่ให้ขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับ เนี่ยบันไดเลื่อนตรงนี้ไปสถานีห้าแยกลาดพร้าวก็คือเป็น เอ็ม อาร์ เอ่อเป็น บี ที เอส นะครับ บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวซึ่งเดินขึ้นไปปุ๊บเนี่ยไปถึง บี ที เอส ปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็น เอ่อเซ็นทรัลลาดพร้าวมันจะสบาย ออกแนะนำให้ออก Mrt phahonyothin ประตูสี่ แล้วก็เดินมาตรงนี้เลยง่ายๆ เดี๋ยวนี่นี่นี่เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนี่ไงที่เราบอกว่ามันมีแบบ <laughs> ร้านแซ่บซูดนะครับ คนเต็มเลยด้านหลังอะ แซ่บซูด ประมาณนี้อันนี้ลิฟต์ ลิฟต์ลงไปชั้นล่าง ไป ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับการพาเดินเล่นๆนะ ลาดพร้าวซอยหนึ่งนะ